สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลังจากที่ผมกรีดยางพาราไปเมื่อคืนนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆนะครับ เจ็ดโมงกว่าๆนะครับ ก็มาดูว่าน้ำยางจะออกเยอะหรือออกน้อยนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะครับ มาดู ก็จะมีต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กๆก็ออกตามขนาดของต้นนะ แปลงนี้นะครับผมจะใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ซึ่งหมักใส่ น้ำหมักมูลสุกร น้ำหมักมูลสุกรนะครับ หมักใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะ มาฉีดตรงบริเวณลำต้น แล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับ ดูน้ำก็เลย มาดูน้ำยางนะครับ สวนแปลงนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า นะในการ ในการใส่ปุ๋ย หรือว่ากำจัดวัชพืชนะครับ ผมจะใช้การตัดหญ้าเอา การตัดหญ้าแล้วก็ พ่น น้ำหมักมูลสุกร แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ทุก สิบห้า วันจะพ่น ครั้งหนึ่ง หรือว่าตามที่เราสะดวกนะครับ บางวันก็สัปดาห์ละครั้งนะครับ จะพ่น จะพ่นบ่อยหน่อยนะครับ นี่คือแต่ละต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงก็ ก็มัน มันก็ยังหยดอยู่นะครับ ก็ยังไหลอยู่ นี่คือสีมีดนะครับ สีมีด นี่คือวันหนึ่งนะครับ วันหนึ่ง วันหนึ่งก็จะประมาณนี้นะ วันหนึ่งก็จะประมาณนี้ มันก็จะไหลอย่างเงี้ย นี่ครับ คือแปลงนี้ผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักมูลสุกรนะครับ ฉีดลำต้นและก็บริเวณโดยรอบ ของสวนยางพารานะครับ โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่า ยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยจะไม่ใช้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ายาฆ่าหญ้าเนี่ยมันมีผลต่อจุลินทรีย์ภายในดินนะครับ จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อ ต่อต้นไม้ต่อพืชของเรานะครับ มันอาจจะ ระบบนิเวศนะครับ ในดินมันอาจจะเสียได้นะครับ ถ้าเรา ฉีดยาฆ่าหญ้าลงไปนะครับ ผมจะไม่ใช้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ผมใส่ ปีละหนึ่งครั้งนะครับ บางปีก็สองปีครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะ จะเน้นฉีดมากกว่า ฉีดของน้ำหมักมูลสุกรผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ฉีดใส่ลำต้นนะครับ นี่คือจำนวนของน้ำยาง บางต้นก็ออกดีนะครับ บางต้นก็ออกน้อยนะครับ แต่ว่าออกทุกต้นนะครับ จะมีส่วนนี้นะครับ สองไร่กว่าๆ ก็จะมี สี่ห้า ต้น มีสี่ต้นนะครับ ที่เป็นยางหน้าตาย นะครับ ยางหน้าตายผมต้อง ต้องรักษานะครับ บำรุง นี่คือจำนวน จำนวนยาง นะครับ ในแต่ละเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไหลอยู่นะครับ เจ็ดโมงกว่าๆ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ลองลองไปทำดูนะน้ำหมัก มูลสุกรแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลองหมักรวมกันนะครับ ถือว่าผมผมว่ามันได้ผลนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆสวนนะครับที่ที่ผมเคยเห็นมานะครับ ก็ลองลองไปดูนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ